โอ้โห แสดงว่าดูโฆษณา
โฆษณา อะไรนะ
Red Bull ไหมคะ
Red Bull มันเป็นสโลแกนที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่าง ถ้าเกิดว่าจะเล่าเรื่องเป้าหมายนะครับ พี่คิดว่าคงจะไม่มีเรื่องเรื่องเล่าไหนที่ว่าน่าจะ
บอสไปนั่งไปเดี๋ยวพี่ ไปนั่งเดี๋ยวพี่เดินมาดูเองไม่เป็นไร
น่าสนใจไปกว่า เรื่องเป้าหมายที่จะเล่าให้ฟังมีมีอยู่เรื่องนึงครับ ตอนนั้นพี่อยู่ประมาณสักตอนม หก ที่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งที่หาดใหญ่ แล้วในตอนนั้นเนี่ยเราจะต้องแข่งกันเพื่อที่จะเพื่อที่จะต้องสอบเข้ามหนึ่งของโรงเรียนประจำอำเภอครับโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยตอนนั้น ซึ่งเรารู้สึกว่ามันยากมาก แล้วตอนนั้นเราเป็นแค่เด็กนักเรียนแค่เรียนแค่เฉลี่ยเฉลี่ยเฉยๆเท่านั้นเอง ไม่ถึงกับเก่งมาก มีคนเก่งกว่าเราเป็นร้อย และที่นั่งมันก็จำกัดนะครับ ซึ่งเคยเข้าใจใช่ไหมตอนสอบเข้ามัธยมอ่ะ คือจริงๆมันก็เครียดมากเหมือนกัน แล้วก็ ตอนที่ ครั้งหนึ่งตอนประมาณสักตอนเที่ยงหนึ่งของพักเที่ยงนะครับ คุณครูมาพูดในห้องประชุมที่จำภาพนั้นได้เลย แกมาเล่าให้ฟังว่ามีชีวิตของเด็กคนหนึ่ง ซึ่งเขาต้องการที่จะสอบเข้าโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดเหมือนกัน แต่ว่าชื่อโรงเรียนมหาวชิราวุธ เด็กคนนั้นอยู่โรงเรียนวัดบ่อยางนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนวัดธรรมดา โรงเรียนโรงเรียนแห่ง ซึ่งน้องคนนั้นเนี่ยเรียนไม่เก่งเลยนะครับ แต่น้องคนนั้นเนี่ยเด็กคนนั้นตัดสินใจว่าเขาจะต้องสอบเข้าโรงเรียนมหาวชิราวุธให้ได้ เขาก็เลยติด เขียนเขียนว่าเขาจะต้องสอบเข้ามหนึ่งโรงเรียนมหาวชิราวุธให้ได้และจะต้องเรียนมัธยมที่โรงเรียนนี้ให้ได้ เขาเอาเอาภาพนี้แหละ เอาติดไว้ที่หัวเตียง แล้วเขาเขาก็จะได้เห็นตอนเช้าตอนเย็น แล้วก็ตอนกลางคืนที่เขาอ่านหนังสือ เขาทำอย่างนี้อยู่แล้วในที่สุดนะครับ เด็กคนนี้สอบเข้ามหาวชิราวุธได้จริงๆ สุดท้ายนะครับ เด็กคนนี้ตอนม.ปลายเขาขึ้นมาเรียนสวนกุหลาบ แล้วเขาได้ไปเรียนที่เตรียมทหาร จากนั้นเนี่ยสุดท้ายนะครับ เด็กคนนี้ได้กลายเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด และกลายเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็กลายเป็นองคมนตรี รวมทั้งกลายเป็นประธานองคมนตรีในที่สุดนะครับ เขาคนนั้นคือพลเอกเปรม